น้องเมย่านะครับ ตอนนี้อายุ ย่างเข้าเดือนที่6แล้วนะครับ น่าจะสัก ต้นเดือนหน้านะครับ ก็จะจับแยกหย่านมนะครับ ให้แม่เขา เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อจะ ทำท้องตัวต่อไปนะครับ ออกมาโชว์ออกมาโชว์ โชว์สวยหน่อยลูกโชว์สวยหน่อยเร็ว โชว์สวยหน่อย โชว์ความสวยหน่อยเมย่า เดินตามกล้องเดินตามกล้องนะครับ พัฒนาการนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื้อเริ่ม ครับ เติมมาเรื่อยๆนะครับ ดูแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังนะครับ ตอนนี้เรา ให้หญ้ากินนมแม่เป็นหลักนะครับ อาหารข้นก็วันละนิดหน่อยนะครับ เราไม่ได้เน้น ให้กินเยอะมากนะครับ เลี้ยงแบบ ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นอัดอาหารมากนะครับ กินหญ้ากินฟางนะครับ อาหารข้นวันละ นิดหน่อยวันละโลนะครับ ผสมกับลำนะครับ อ้าวหวัดดีหวัดดีอ้าว อ้าวอ้าวหวัดดีหวัดดีแม่ย่า หวัดดีถ่ายมุมแคบหน่อยเนาะ ถ่ายมุมแคบหน่อย อยู่กับแม่เขานะครับ แม่นอนพักผ่อนนะครับ พัฒนาการเริ่มดีมาเรื่อยๆนะครับแม่ย่า พัฒนาการเริ่มดีเรื่อยๆนะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับไว้คลิปหน้านะครับ อัปเดตให้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ